ลาด ออกได้ไหมเนาะ ปึ๊บอ่ะ แป๊บ ขอบคุณอู้ขอบคุณจ้ะเสื้อสวย เสื้อสวย เสื้อใส่เย็นๆ อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน ไปเดินดูฝั่งนี้กัน จะมาหาหนมกงเนี่ย นี่เสื้อลายสก๊อตเสื้อลายสก๊อตนี่ เหมือนพระเอกอู้เลยพระเอกอู้ชอบใส่ลายสก๊อตนะ นี่กล้วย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  มีกล้วยมีมะไฟ อันนี้15 บาท15 บาทแบบว่ามันงอมแล้วนะ15 บาท นี่มะไฟกำลังออกดอกขจรอุ้ยดอกขจรวันนั้นซื้อยังไม่ได้กินเลย อันนั้นเท่าไหร่นะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า20 บาท แล้วเราไปดู โอ้40เดี๋ยวไปดูหนมกงหนมกงไปหาหนมกง เนี่ยฝั่งในตลาดต่างจังหวัดเนี่ยไม่แพง ถูกเยอะเลย เพียบเลยอุมา หอยนี่หอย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 และกุ้ง นี่คือในตลาดและสายบัวโอ้ร้านนี้มีร้านแว่นตาด้วย อึบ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  ไปดูข้างในกัน นี่คือในตลาดนะจ๊ะข้าวเหนียวแดง เหนียวแดงน่ากิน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  อยากได้ขนมกงมาเดินหาขนมกง มีขนม เอ๊ะขนมกงอยู่เจ้าไหนนะ หาขนมกง นี่ขนมกงไม่มีร้านนี้ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วถุงเท่าไหร่คะ80 80ได้กี่อัน ได้5 อัน80 บาทได้5 อัน ขนมกงขนมกงไส้เป็นไส้ถั่วอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย ใหม่ๆเลยมา ใหม่ๆเลยมา
ไม่ค่ะ
ใหม่ๆมัน กินแล้วก็อ้วนกินแล้วออกกำลัง <laughs> ไม่กินก็หิว <laughs> เอายังไงล่ะเดี๋ยวขอวางกล้องกัน ไม่กินก็หิวทำไงอ่ะก็ต้องกินอ่ะ <laughs> แต่ขนมกงไม่ได้
พลัง งานเผาผลาญเรามันไม่มีกันแล้วไง
ไม่ค่อยมีใครทำเลยนะ
กินอะไรนิดนึงก็อ้วน กินอะไรหน่อยนึงก็แน่น
เราอายุเยอะ
ใช่ค่ะ
เดินก็ไม่ไหว <laughs> เดินกันนิดเดียวเหนื่อยแล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน
ได้แล้วขนมจ้าขนมจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขนมกงขนมกงขนมลาเอ้ยขนมหวานขนมหวานขนมหวาน นี่ร้านนี้สวยไหม น่ากินไปหมดทุกอย่างเลยร้านนี้ขายอะไร ร้านนี้ขายอะไรขายอะไร ขายก๋วยจั๊บป่ะเดี๋ยวไปดูสิ เดินไปเดินไป ไปกันต่อน้องไก่ น้องไก่มากินอะไรกันดีวันนี้มีปอเปี๊ยะไหมอ๋อขาหมู อาหมูกับโจ๊กนี่โจ๊กหมูอุดอุดอุด หมูอุดอุดหมูอุดอุดนี่ย่าได้ขนมกงละ ได้ขนมกงละได้เดินต่อ เดินต่อในตลาดจะเอาขนมอะไรดี ซื้อขนมซื้อขนม <laughs> วันธนาขอบคุณจ้านี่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 เจ้าตาลเนี่ยอร่อยตาลเชื่อม ตาลเชื่อมตาลเชื่อมเมื่อกี้เห็นข้าวเหนียวแดงด้วยนะ เออ นี่ เราจะดู ไม่รู้ร้านไอ้นั่นหมดหรือยัง ไอ้กาแฟ ก็จะไปซื้อกาแฟ หลบร้อนหลบร้อนอุ้ยปลาทูปลาทูปลาทู ปลาทูน่ากินไหมล่ะ อันนี้มีลูกชิ้น มีลูกชิ้น เดินไปข้างในกันต่อ ไปดูร้านกาแฟว่าเขาขายหมดหรือยัง ไปฝั่งนู้น นู่นอีกนู่นกล้วยจะเต็มเลย ไปหากล้วยกันนะไปหากล้วยกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เป็ดพะโล้ มะละกอ นี่นี่ดูกล้วยดูกล้วย หากล้วยหากล้วยไปกิน อยากกินกล้วย อยากกินกล้วย
อะไรจ๊ะ
กล้วยเล็บกล้วยเล็บหวีเท่าไหร่จ๊ะ มี25
ใหญ่35เล็ก25จ้ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้25จ้ะอันนี้
25อ๋อ เอา25อันหนึ่งอะ
เอาหวีไหนจ๊ะ
เอาหวีหน้าหน้านั่นแหละ
ได้เลยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย ไหนละ5 บาทเราอยู่ไหน ปึ๊บเราพกเหรียญมาเต็มเลย นี่เลย25นี่แน่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สะใจเลยทีนี้